สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับกล้อง Fujifilm Instax Mini Evo นะครับ สำหรับตัวนี้เป็นกล้อง คอมแพค ที่ปริ้นรูปได้ คือ ภาพที่ถ่ายก็จะปริ้นออกมาได้นะครับ จากด้านข้างตรงนี้ ก็เป็น ฟิล์ม Polaroid นะครับ แล้วก็ความละเอียดของ Polaroid ที่ปริ้นออกจากกล้องก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยคูณหกร้อย พิกเซลนะครับ แต่เวลาเราปริ้นออกจาก แอปพลิเคชันนะครับ จะอยู่ที่ แปดร้อยคูณหกร้อย พิกเซลนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ ซี มอส ขนาด หนึ่งส่วนห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ สำหรับหน่วยความจำจะอยู่ตรงนี้นะครับ รองรับหน่วยความจำแบบ micro เอส ดี card แล้วก็ มีความจำในตัวเครื่องถ่ายได้ประมาณ สี่สิบห้า รูปนะครับ ส่วนเลนส์จะเป็นเลนส์ระยะ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร เอฟ สอง ระยะโฟกัสใกล้สุดจะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์อยู่ที่ตัวเลนส์แล้วก็ตัวกล้องนะครับ ตัวเลนส์ก็จะมีเอฟเฟกต์อยู่ สิบ อัน แล้วก็ ที่ตัวกล้องก็จะเป็นเอฟเฟกต์ฟิล์มนะครับ อีก สิบ อันนะครับ เมื่อเอามาใช้ร่วมกันแล้วมันก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย เอฟเฟกต์นะครับ ทีนี้เราก็มาดูโดยรอบของตัวกล้องกันนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเลนส์นะครับ แล้วก็เวลาเราเปลี่ยนเอฟเฟกต์จากเลนส์เนี่ย เราก็หมุนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ สิบ ตัว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับ เอาไว้เวลาเราถ่ายเซลฟี่เนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มกดถ่ายรูปนะครับ เวลาเราถ่ายเซลฟี่ด้านหน้าเราก็จะถืออย่างนี้ กดถ่ายเซลฟี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น แฟลชแล้วก็มีไฟเอาไว้โฟกัสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดของตัวกล้องนะครับ ทีนี้เราก็มาดูด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น print lever นะครับ ก็คือเวลาเราจะปริ้นภาพออกมาเนี่ย ให้เราขึ้นม่านชัตเตอร์ตรงนี้ เหมือนขึ้นม่านชัตเตอร์ของกล้องฟิล์มครับ สั่งปริ้นตรงนี้ เสียงจะเหมือนกล้องฟิล์มเลยนะ แล้วก็มี ถ่ายรูปตรงนี้ ปุ่มกดถ่ายรูป แล้วก็
ตรงนี้คือปุ่ม Reset Effect นะครับ
ตรงนี้ก็เป็น dial ในการเลือก เอฟเฟกต์ฟิล์มนะครับ แล้วก็มีช่องอันนี้ก็ไว้ เสียบสายคล้องกล้องนะครับ ก็มาดูด้านหลังกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจอยสติ๊กนะครับ กดซ้ายขวา เป็นปุ่มเมนูแล้วก็ปุ่มโอเค ส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ่ม cancel หรือว่า back นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่ม play อันนี้ก็เป็นปุ่มบวกเพิ่ม อ่าเหมือน บันทึก ฟิล์มที่เรา ทำการเซตไว้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็น สำหรับเปิดแล้วก็เอาฟิล์มใส่นะครับ เราก็มาดูด้านล่างกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไว้ใส่ memory card นะครับ ก็ระวังหน่อยนะ เหมือนกลัวมันมันบางเหลือเกินกลัวจะฉีก ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ช่องเสียบสำหรับชาร์จตรงนี้นะครับ แล้วก็มี micro เอส ดี card ตรงนี้ ก็ ปิดก็อย่างนี้นะครับ ระยะเวลาในการชาร์จแบตนี่ก็จะอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับสำหรับหน้าจอ แอล ซี ดี ตรงนี้เนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ เป็น แอล ซี ดี แบตเตอรี่ก็เป็นแบบชาร์จในตัวนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะ ช่องเสียบชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ ที่บอกไปเมื่อกี้ เราก็มาดูการใช้งานตัวกล้องนะครับ เริ่มจากกด ปุ่มเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เสียงเปิด เดี๋ยวเปิดอีกทีนะ ขึ้น Instax ตรงนี้นะครับ การใช้งานก็ มีปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเมนู นี่ก็จะเป็น เมนู เกี่ยวกับการเซตตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี Face Detection การใช้งานก็เลื่อนขึ้นลง เมนูก็เลื่อนนี้ซ้ายขวาประมาณนี้ แล้วก็มี Bluetooth Setting ก็เหมือนอ่า ต่อกับมือถือเพื่อใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ย้อนกลับไปก็กด back ก็ได้ นี่กดตัวนี้หรือว่ากด ปุ่มกลับมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ คุณภาพในการปริ้นแล้วกดไปแล้วก็เลื่อนขึ้นลงประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะกลับไปเป็นเมนูหลักก็กดตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้ ตั้งเวลา จะ ให้ปริ้นเวลาลงที่รูปหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ เสียง Format Mem แล้วก็มีอัปเดตเฟิร์มแวร์ สมมุติว่าเราจะ ตั้งค่ากล้องเนี่ยเราก็กดปุ่มด้านล่างด้านด้านซ้ายนะครับ หรือว่าด้านล่างตรงนี้ อ่ามันก็จะมีขึ้นมาให้เรา ตั้งค่าต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือชดเชยแสงนะครับ จะให้สว่างขึ้นหรือว่ามืดลงก็กดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตั้งเวลาถ่าย Flash ก็โหมด macro ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น White Balance นะครับ เลือกได้ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ปุ่ม Play กดดูรูปนะครับ โอเค เลื่อนดูรูป ประมาณนี้นะครับ ปุ่มนี้ เอาไว้เซฟค่า กล้องที่เราตั้งค่าไว้นะครับ สมมุติว่าเรา ใช้ฟิล์ม simulation ตัวนี้ แล้วก็ใช้ เลนส์ตัวนี้ เอฟเฟกต์ตัวนี้ แล้วก็จะบันทึกเก็บไว้ก็กดนี่เซฟโอเค อ่า มันก็จะมีให้เราเลือกเซฟนะครับ กดโอเคอีกทีก็ confirm เราจะเก็บไว้ที่ไหนมันจะมี favorite หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะครับ ผมกดโอเคก็จะเป็น เซฟไว้อันที่หนึ่งประมาณนี้ ต่อไป เวลาการใช้งานกดถ่ายก็กดตรงนี้นะครับ การโฟกัสจะอยู่ที่ ตรงกลางภาพอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นเขียวๆนะ เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวลองเอา เลนส์เข้ามาให้ เห็นไหมครับ อ่า ประมาณนี้ ต่อไปเราก็มาดูเอฟเฟกต์ของตัวกล้องนะครับ ก็เวลาใช้งาน ตรงนี้ก็จะเป็นฟิล์มนะครับ ฟิล์ม simulation นี่มันก็จะมีให้เราเลือกประมาณนี้ขึ้นมาสิบอันนะครับ มีหลายอันเลย เวลาใช้ก็ เราใช้เราจะใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยร่วมกับเอฟเฟกต์จากเลนส์ด้านหน้านะครับ เราจะหมุนตรงนี้นะ ดูนะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ให้หลายอย่างเลย อ่าเราใช้เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็น Light Leak แล้วก็ มาเลือกเอฟเฟกต์ตรงนี้ อยากได้เป็น สียังไง Vivid สีธรรมดา เรโทร ประมาณนี้นะครับ หรือว่าไม่ชอบ Light Leak ก็เปลี่ยน นี่มี Double Exposure ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Half Frame Vignette ก็มีขอบดำๆประมาณนี้ เบลอก็จะชัดแค่ตรงกลางประมาณนี้นะครับ ครับการใช้งานก็ ประมาณนี้นะครับง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลย เวลาปิดก็ กดปิดตรงนี้ เวลาปิดก็กดปิดตรงนี้ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีช่องสำหรับ เสียบขาตั้งกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อควรระวังสำหรับการใช้กล้องตัวนี้ก็คือ เวลาเรา ใช้ฟิล์มยังไม่หมดเนี่ยอย่าเปิดฝาด้านหลังตรงนี้ออกมาเพื่อว่าจะเอาฟิล์มเก็บไว้นะครับ เราต้องถ่ายให้หมดก่อน ถึงจะเอาฟิล์มออกมาได้ไม่งั้นจะ ฟิล์มมันจะเสียนะครับ เวลาเรา ต้องการจะปริ้นรูปเราก็ ดึงตรงนี้ได้นะครับดึงตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็ รูปก็จะออกมาทางด้านนี้นะครับปริ้นออกมา ครับผมก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวกล้อง Fujifilm Instax Mini Evo ตัวนี้นะครับ ก็เป็นกล้อง หน้าตาเรโทรเวลาถือแล้วก็เหมือนกับเราถือกล้องฟิล์มนะครับ ยังใช้เป็นปรินเตอร์ที่จะปริ้น ภาพ จากกล้องมือถือเราออกมาเป็นรูป Polaroid ได้อีกด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับสำหรับกล้องตัวนี้ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ